ช้าก่อนครับวัยรุ่นวันนี้ผมเอเดขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงเนี่ยมากกว่า 100,000 คนนะครับ คลิกเลยที่ลิงก์ www.cleverpaygame.com เติม ROV วันนี้นะครับผมใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้นนะครับ ส่วนลดจัดเต็มแน่นอนนะ ได้รับแต้ม Clever Coin ทุกๆ ยอดเงิน 100 บาทด้วยนะครับ ที่สำคัญนำโค้ดของผม 8E88 ไปใส่ตอนชำระเงินเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับ เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดก็ต้อง Clever Pay เท่านั้นนะครับผม
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆมิตรรักชาว ROV ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ผมเอดีเดอีกแล้วนะจ๊ะ จัดกันไปครั้งครับผมกับวันนี้นะเราก็ไม่ได้เป็น Enzo นะผม ตอนนี้ Enzo ก็โดน nerf มานะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือ Enzo นี่เป็นตัวละครที่ผมเล่นไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันต้องเกี่ยวให้โดนนะ ก็สำหรับ Enzo นะครับ ไม่มีอะไรมากนะคือตัวละครมันเล่นไม่ซับซ้อนเท่าไหร่นะครับ combo อะไรก็ไม่ได้หลากหลายเท่าไหร่นะ มันก็จะเล่นเป็นแบบว่าแค่คุณเกี่ยวโซ่ให้โดนแค่นั้นนะ ก็มาดูกันว่าตอนนี้เราจะเล่นยังไงนะทุกคน จะเป็นยังไงหรือเปล่าเป็นยังไงหรือเปล่าคือยังไงมาเด อันนี้นาคอสห้าวเหรอฮะ ห้าวเหรอ โอเค อย่างนี้เราไปเวทเขาได้นะครับเพราะว่านาคอสเขาโลจัดๆเลยนะเอ้า หิวเหรอเฮ้ยทำไมเรื่องมันเต็มเลยจังออกไปเก็บยาหลังป้อมโอเคไม่เป็นไรนะ แล้วก็เอาเวทบ้านให้หมดเลยนะ เราสี่ก่อนด้วยนะครับยูเอโดนผมนะ จังหวะนี้ ไม่รอด นี่แตกไปแล้วไม่ได้นะ มาดิใครก็ได้อุ้ยโดนหนีก็หมดอะ Enzo พี่ไหลแล้วโดนหนีพี่หมดอะครับน้องจัดไป ก็สำหรับตอนนี้ Enzo ก็โดน nerf มานะครับเป็น nerf เรื่องของ skill 2นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็จะลดในเรื่องของโบนัส damage ที่เวลาเกี่ยว skill โดนได้นะ มันจะลดลงนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่า Damage ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะ มันก็ไม่ได้อะไรมากครับ ถ้า skill 2มันเกี่ยวโดนยังไงมันก็โกงอยู่ดีนะ เอ๊ะก็ มาดูนะ ว่าตอนนี้เราเล่นประมาณไหน เฮ้ยเฮียชิบหายละ ตายแล้วมึงกาลีน่ะ ตายแล้ว นาคอสมาด้วยนะครับ เราไปเคลียร์กลางให้กาลีแล้วกันนะ กาลีน่าจะไม่ได้เดินมานะ เฮ้ย ใจเย็นๆเพื่อน เราไปตีแดงเราก่อนนะครับ เราไปเวท buff แดงฝั่งตรงข้ามมา แต่เรายังไม่ได้ตี buff ตัวเอง โอเค สวย ไอ้แจ๋วนะ ทีมเราเอามังกรให้นะครับ อย่างนี้ ถือว่าดีงาม พระราม8ยังไงสิ โอ้โอ้โอ้ ใจเย็นนะครับน้องๆ ปรับ อุ้ย เกี่ยวยากเหมือนกันนะ มาดิ ขอเกี่ยว โอ้โห ไม่โดนอีกแล้ว ก็เพื่อนๆคนไหนมีเทคนิคเกี่ยว Enzo ก็บอกมาหน่อยแล้วกันนะ ผมเป็นคนเล่นแล้วเกี่ยวไม่ค่อยโดนนะ ผมก็เลยไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่นะ มีตัวมาหรือเปล่า มาดิ ได้หมดนะ Enzo นี่แม่งเหมือนแบบจะเกี่ยวง่ายนะ เนี่ย ไอ้เหี้ยเหมือนจะเกี่ยวง่าย แต่มันโดนยากโดนเย็น เฮ้ย อันนี้ต้องได้ละ กูขอได้ไหมล่ะ โอเค เก็บมา1ตัวแล้วนะครับ สกอร์เรามาละ เฮ้ย โอ้โห โดนกูอีก สวยเพื่อน มาดิ เอาไงล่ะนาคอส มาดิ โอ้โห มี flicker โยกนะนี่ เฮ้ยนะ สมัยค่าไปเลยดีไหม โอเค สมัยค่าไปเลยนะครับผม ไปครับ เดี๋ยวเรา ไปฟาร์มกันต่อนะ อันนี้เราเอา rune ดูดเลือดมาด้วยนะครับ จริงๆเราไม่ต้องกลับบ้านบ่อยก็ได้นะ เราก็ตี creep ไปเรื่อย มาเลย เล่นเลยลิกเตอร์ สวย เฮ้ย โอ้โห มาดิมึงหายตัวอยู่แถวนี้กูรู้ เอ้ย ได้หรือเปล่า สวย โอเคครับ ลิกเตอร์ก็เก็บไปอีกตัวนะ ก็สำหรับ Enzo นะ อย่างที่ผมบอกนะครับ คือเรื่อง damage อะผมมองว่าไม่เท่าไหร่นะ คือแค่คุณเกี่ยว skill 2โดนนะครับ ยกกลับหลังมาให้เพื่อนลุมกระทืบแค่นั้นก็จบแล้วนะ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แต่ตัวมันเป็นตัวที่ผมมองว่าเก่งนะ แก้ทางพวกตัวพิ้วๆ ตัวหายตัวได้ค่อนข้างจะดีมากนะครับ ก็ลองมาหัดเล่นกันดูนะครับผมทุกคน จริงๆผมก็เล่นไม่เก่งนะ Enzo อะผมก็เลยไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะ แต่ว่าเดี๋ยวพักหลังมาผมอาจจะเล่นหลายๆตัวนะ ตัวที่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ เพราะว่าปกติแล้วผมเล่นแบบตัวซ้ำๆเดิมๆนะ เบื่อๆแล้วนะครับ แต่ตัวพวกนี้มันแบบ มันก็เก่งอ่ะทุกคน แต่ผมก็ต้องหัดเล่นอีกสักหน่อยแล้วกัน เพราะยังไม่ได้แชมป์มากเท่าไหร่ โอเค เกี่ยวแค่โดนก็พอ โอ้โห แม่งเหมือนจะง่าย แต่มันเกี่ยวไม่โดนเนี่ยทุกคน เฮียอันนี้เพื่อนกูแตกละ โอ้โห นาคอสยืนนิ่งๆกูยังเกี่ยวไม่โดน เนี่ยผมโคตรไม่ชอบเล่นเลยนะ เหมือนอารมณ์แบบ feel เหมือนเอลสุอะไรเงี้ย อ่ะ อันนี้ไม่มีพลาด มาเลย ไม่มีพลาดแต่ก็ไม่มีทีมอยู่นะครับ แล้วไปเกี่ยวแท้งมาด้วยกู ไอ้เวนจะรอดไหมในตานี้กู เอ้ยอันนี้ได้นะ ได้นะ โดน โอ้โห เอาให้โดนสวยอยู่ เอาตาย แฟบ โอ้โห ไอ้เหี้ยอยู่ตรงหน้ายังเกี่ยวไม่โดน ไปไหนอะแรงไปไหนเราสวย มาดิไม่ต้องกงต้องเกี่ยวแล้วครับจังหวะนี้ ตีสดๆนะครับผม เกี่ยวไม่เคยโดนนะทุกคน เนี่ยโอ้มันเกี่ยวยากจังวะ มันเหมือนจะง่ายแหละแต่ว่ามันเกี่ยวยากมากเลยนะครับเนี่ยแหละคือเหตุผลที่ผมไม่ชอบเล่นนะ พวกตัวแบบเฮ้ย มาเลย สวย ก็มาเลยครับ ยก ก็มาเลยเฮีย จะนัวกับใครไม่นัวมานัวกับพี่นะน้อง นาคอสมันแพ้ทางเราอยู่แล้วนะครับ คือเราเกี่ยวโดนมันก็ตายแล้วนะนาคอสอะ จัดไปเฮ้ยช่วยกูตีหน่อยก็ได้เพื่อน เลือดกูก็จะหมดหลอดอยู่แล้วเดี๋ยวฝั่งหนูมันมานะโอเคเดี๋ยวเราไปปิด ได้ไหม กูขอเกี่ยวหนึ่งที โอ้โห มีพุ่งมีพุ่ง มันเกี่ยวผมเกี่ยวไม่เป็นหรือมันพุ่งหนีผมวะ ผมเกี่ยวไม่เคยโดนเลยทุกคน โอเคก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราเกี่ยวโดนก็ค่อยแอคแล้วกัน <laughs> จัดไปอันนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะทุกคนนะ คืออย่างที่บอกแหละ Enzo อะ คีย์หลักของมันคือการคล้องโซ่ให้โดนนะครับ ปาโซ่โดนยังไงก็จบแล้วนะทุกอย่างแต่ผมอะเสือกปาไม่โดนน่ะประเด็นอะปัญหามันคือที่ผมนี่แหละมันปาไม่โดนอะนะครับไปเติมเพื่อนก่อนเฮ้ยโอ้โหโดนอีกแล้ว มาดิ เอาปะล่ะเอาหรือเปล่าโอ้โห มาดิสวย เฮ้ย มือ มาดิกูสวนเอ้า เฮียกูจะสวนแม่งสวนกูก่อน <laughs> โดนเต็มๆเลยเมื่อกี้เต็มข้อเลยเมื่อกี้ ยูเอก็แรงจัดนะครับตอนนี้เราสกอร์มา 7-1 นะ โอ้ย 11-11 เลยนะทีมผมกับทีมเรา มาครับเอ้ย โอ้โห สงสัยผมจะเล็งนานเกินไปนะ แม่งมีเวลาโดดหนีกูด้วยเฮียไอ้เพื่อนมาปิดสวยสวยสวย มาดิ แล้วมึงจะไปไหนล่ะเฮียไม่รอดหรอกรอบเนี้ย กลัวจริงแล้วนะครับ เฮ้ยเกี่ยวโดนโอ้โห ผลักกูกระเด็นอีก ได้ไหมเพื่อนเฮ้ยโอ้โหไม่ได้เลย โคตรเสียดายทุกคนเสียดายจัดนะ ก็สำหรับ Enzo นะผมมองว่าถ้าใครคิดว่าตัวเองดึงไม่แม่นนะครับเกี่ยวไม่แม่นนะผมแนะนำให้ดักพุ่มนะครับดักพุ่มแล้วก็รอฆ่านะเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะเพราะผมก็ลองทำมาแล้วนะครับก็ค่อนข้างดีนะ คือแบบ ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่แม่นจริงๆอะนะครับผมแนะนำให้เราดักพุ่มนะเวลาเราจะไล่ฆ่าอะไรอย่างงี้นะ คือคิวเลนมันไม่ใช่คิวเลน Enzo มันก็ Enzo เนี่ยมันก็สามารถดักพุ่มได้เหมือนกันนะทุกคนไม่ใช่ว่ามันดักไม่ได้นะครับ แค่คุณเกี่ยวโซ่โดนก็คือแบบโอกาสคิวนี่ก็คือแบบ 80% ละนะครับ จัดไปเดี๋ยวเราสลิมมาสลิมมาเดี๋ยวลองกับสลิมเลยนะเนี่ยเราก็ หมุนโซ่รอนะครับแล้วเราก็คล้องเวลาเขาไม่เห็นเรามันก็จะง่ายกว่านะเดี๋ยวดูนะ มาเลย ไปไหนล่ะอุ้ย อุ้ยเห็นนะ โอกาสฆ่านี่คือแบบแทบจะ 100% อ่ะคือมันค่อนข้างดีมากนะครับแต่ก็ต้องเกี่ยวตัวบางๆนะถ้าไปเกี่ยวแท้งมาก็ไม่ตาย มีตัวมาหรือเปล่า ขอลอง The Diminisher หน่อยครับน้องๆ เฮ้ยเจ้าไม่มีครับนาคอสยังไม่มานะ เรามาเล่นแบบดักนาคอสได้โอเคนาคอสมาเว้ย เราเล่นดักนาคอสมันได้นะ ไอ้เหี้ยเอ้ยเกี่ยวโดนคลิปชิบหายละ เฮ้ยโอ้โห แม่กูตายแน่เลย ไม่รอดอะทุกคนเฮ้ยโอ้โห โดน stun นะ ไม่งั้นละมึงตายแน่นาคอส ไปได้เล่นนะเพื่อนจังหวะเนี้ย จังหวะนี้พี่เกี่ยวโดนไม่รอด แล้วมึงไม่รอดโอเคครับตัวต่อไปใครดีน้อง มีใครอยู่หรือเปล่า มันเอา dark แน่เลยผมว่า นี่ไง ก็มาโอ้โหไม่ได้ด้วยโอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวไปเคลียร์ timing เราก่อนนะทุกคนนะเอ้ยจัดไปก็สำหรับ Enzo เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ผมมองว่าค่อนข้างเก่งนะ เก่งเลยแหละไม่ใช่ค่อนข้างเก่งนะครับแค่คุณเกี่ยวโซ่ให้โดนอ่ะนะถึงคุณไม่ได้ kill แต่อย่างน้อยแบบ คุณยกมาให้เพื่อนได้ฆ่าก็โอเคแล้วนะครับ มันก็เป็นตัวที่แบบค่อนข้างดีมากๆนะแล้วก็พวก skill stun skill ขัดจังหวะเนี่ยของ Enzo ค่อนข้างเยอะนะครับ คุณปา skill 2ไปโดนก็ stun นะครับคุณยก skill 2อีกทีหนึ่งก็ stun นะครับคุณ skill 1มันก็ stun เหมือนกันนะครับมันเป็น skill ที่ค่อนข้างโกงอ่ะ มาดิ เนี่ยแล้วดิ คือเสียจังหวะเลยนะศัตรูอ่ะ เอามาดิ ไหวกูหรือเปล่า ไปไหนล่ะไอ้เหี้ยก็ไม่ให้มึงรอด มาดิ ได้หมดนะเพื่อนมาเติมกูหน่อย อันนี้ เอ้ย ตาย มาดิ อุ๊ นาคอสมาถ้านาคอสไม่มาเมื่อกี้ผมน่าจะได้ยูเออยู่หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวผมแบบต้องหัดเล่น Enzo บ่อยๆละ เฮ้ย เกือบโดนแล้วน้องถอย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  สวย เอาเรื่องเฮ้ยแวนมันเอาจริงแล้วว่ะ ของจริงของแท้ว่ะแวน ยังไง รอ เนี่ยรอเกี่ยวในพุ่มมานะอ้าวได้ดิโดนฟึบ โอ้โหมีล้างจบกันนะครับทุกคน จบกันที่ทำมา ได้เกี่ยวอีกตัวหนึ่งมาเลย โอ้โหฟิกเกอร์โอเคเบิร์ดมาเลยนะยังไงเพื่อนเราก็ตายดี สวยถอยถอยถอยมาดิ เข้ามาเลยเปล่า คือเราเลือดน้อยก็จริงนะครับแต่ว่าเราค่อนข้างแรงนะถ้าเราเกี่ยวตัวบางๆยังไงก็ชุดเดียวนะครับก็เหมือนที่สลิมโดนเราอะ แค่เราปา skill 2โดนยกมาตีหนึ่งที ulti หนึ่งทีอะไรเงี้ยก็ตายแล้วนะครับไม่ต้องทำอะไรมากนะส่วนตัวผมมองว่า The Diminisher ถามว่าคุ้มไหมผมส่วนตัวผมเล่นผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบนะครับเดี๋ยวเอาไว้เกมหน้าเราออกเป็นพวก เฟนริวทูธมาแทนแล้วกันนะ เดี๋ยวจะมีคลิป Enzo อีกแน่นอนนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเริ่มติดใจแล้วมันเล่นง่ายอ่ะมันเล่นสนุกดีนะ มันไม่ง่ายหรอกทุกคนมันเหมือนจะง่ายใช่ป่ะแต่เวลาปาโซ่อ่ะมันปายากนะครับ มันเหมือนจะโดนอ่ะมันไม่โดนอ่ะ <laughs> หรือผมไม่ชินเนี่ยไม่รู้นะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีเทคนิคก็ลองคอมเมนต์บอกผมมาหน่อยนะ จัดไปครับผมแชร์กันบ้างอย่ากักไอ้น้อง จัดไป เดี๋ยวเราดักนะครับมาครับสลิมมานะ โดนพี่โอ้โหไม่โดนชิบหายแล้วเรา skill หนึ่งหมดแล้วโอ้ยมันยิงแรงอะไรขนาดนั้นนะ เฮ้ยขอจีเพชรมาอ่ะมา ก็มาเลยเฮ้ย อุ้ย ตายเลยเหรอ มึงโดนอะไรตายเรียกกู warp ก่อนมียูเอมา warp เลยนะทุกคน เฮ้ยแต่เมื่อกี้ค่อนข้างแรงมากเลยเห็นปะ แบบคือแค่เกี่ยวโดนแค่นั้นนะทุกคนคือแม่งแรงจัดอยู่แล้วนะ นี่ผมบอกเลยนะถ้าผมออกเฟลิทูแทนเดอะดิมินิเชอร์นะ เมื่อกี้คือตีสลิมไม่ถึงหนึ่งทีอ่ะเชื่อกูไหม แค่เกี่ยวโดนนะครับ ตีหนึ่งทีแค่นั้นอ่ะผมว่ามีล่วงเลยนะครับทีเดียวมันก็เวอร์ไปปะ <laughs> น่าจะสองทีอะตีหนึ่งที ulti หนึ่งทีอ่ะนั่นแหละตายแน่นะ โอเคครับไม่มีตัวนะ เราก็ตีเปิด dark เลยนะเขาตายสองตัวนะครับเรามี smite ด้วยนะแต่ฝั่งนู้นเขามีป่าด้วยเป็นนาคอสด้วยนะเราก็ต้องระวังนิดนึง เพื่อนต้องขึ้นไปโซนคนหนึ่งนะอารัมอ่ะ โอเคแต่น่าจะได้แล้วล่ะฝั่งนู้นเขาไม่น่ามาอยู่ไว้เฮ้ยโอ้โห เกือบไปแล้วน้องๆใจเย็นเพื่อนใจเย็นไปเคลียร์ wave ล่างก่อนนะครับนาคอสดัน กลับบ้านหน่อยเพื่อนโอเคลิกเตอร์ไปแล้วนะ ชัดปุยน้องๆ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราออกเฟลิทูนแล้วกันนะครับทุกคนคลิปนี้เราก็เล่นตามสายของ top เซิร์ฟเขาไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปแบบ หาเรื่องออกสายนู่นสายนี้เองนะ <laughs> แต่ผมว่าสายขวานก็โอเคนะครับสายขวานอ่ะ มันก็นัวได้นานขึ้นนะเอนโซเนี่ยคือแค่ขอแค่ได้ไหลก็พอแล้วนะ เกี่ยวโดนแล้วก็ได้ไหลแค่นั้นแหละจบนะครับไม่มีอะไรมากนะ damage ก็ตีเรื่อยๆครับทุกคนจะ damage DPS เฮ้ย สวยเราเกี่ยวสลิมนะ มาดิ รอบนี้มึงไม่รอดนะมี flicker ก็ไม่รอดนะ มาครับแอนพี่มาละจู้นี่ตายไป เอาดิสวย แตกไปตัวเก็บมา3เฮ้ยสับเคียวกูของแท้ เกี่ยวโอ้โหกูจะเกี่ยวป้อมมาตีแล้ว <laughs> เมื่อกี้จะเกี่ยวป้อมมาตีนอกบ้านแล้วนะครับ โอเคก็ผมว่าน่าจะจบเกมแล้วล่ะสำหรับตอนนี้เฮ้ยมันไปไหนอะ ก็มาดิ เอาหน่อยได้เปล่าโอเคแล้วกูตายด้วยนะครับโอ้โหสกอร์ผมมา16ตัวเลยเหรอวะ รู้สึกเล่นเออนะแต่ก็สกอร์มาเยอะอยู่นะก็สนุกดีนะครับสำหรับ Enzo นะครับก็โดน nerf มานะแต่ส่วนตัวผมมองว่าเรื่อง nerf เรื่อง damage ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ Enzo เนี่ยแค่คุณเกี่ยวโดนแล้วก็ยกมาให้เพื่อนลุมกระทืบก็โอเคแล้วนะไม่มีอะไรมากเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการเล่น Enzo ในคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะก็และที่สำคัญอย่าลืมไปใช้บริการร้านพ่อมด Clever Pay ด้วยนะครับผมไปเติมเกมกันนะน้องๆไปละบ๊ายบาย